สวัสดีครับคนเกิดราศีลัคนาราศีตุลนะครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมนะครับถือว่านะฮะจังหวะตอนนี้ครับยังรู้สึกเหนื่อยเซ็งอุรานะเซ็งจิตใจนะฮะยังเบื่อหน่ายอยู่นะฮะณขณะนี้นะฮะเพราะว่าในเหตุผลของหลักของโหราศาสตร์นะครับว่าด้วยโหราศาสตร์นะฮะดาวประจำตัวของท่านเรียกว่าดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์ดวงนี้ฮะยังโคจรครับอยู่ในภพอริครับอริเนี่ยก็แปลตรงตัวก็คือว่านะฮะมีเรื่องทำให้รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะครับยังมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจแล้วมันยังไม่จบครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีลัคนาราศีนี้ตุลนะครับก็ยังเหน็ดเหนื่อยเรื่องของการที่จะนะคิดว่าใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีเนี่ยมันมีอารมณ์แบบนี้สับสนอยู่บวกกับอะไรนะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวณขณะนี้มีดาวราหูนะมาร่วมนะกับดาวประจำตัวของท่านราหูคืออะไรโหราศาสตร์เขาบอกว่ามัวเมาให้ทายดาวราหูดาวมัวเมาเนี่ยมันแปลว่ามีเหตุที่ทำให้สิ่งที่เราตัดสินใจอยู่ณขณะนี้มีคนมาบอกข้างหูกระซิบไม่ได้ได้นะไม่ได้ใช่อย่าทำเลยทำไปเถอะมันมีความลังเลไงนะราศีตุลคือราศีตาช่างนะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะวิเคราะห์แยกแยะได้ตัวเองและสามารถที่จะหาคำตอบได้นะเป็นผลดีกับตัวคุณเองอันนั้นคือพื้นดวงเดิมของคุณถ้าไม่พูดถึงการทายจรนะฮะแต่ถ้าการทายเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ก็เรียกทายจรปุ๊บเนี่ยไอ้ราหูเนี่ยนะ มันอยู่กับดาวประจำตัวของท่านเนี่ยนะฮะมันเลยมีมุมแบบว่า คนคนนั้นก็บอกคนนี้ก็บอกว่าดีคนนั้นบอกไม่ดีมันก็เลยสับสนในขณะนี้เพราะฉะนั้นกลับมาจุดยืนคือว่า ถ้าเราตัดสินใจอะไรไปแล้วจงยึดมั่นนะกับสิ่งที่เราหาข้อมูลด้วยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญและลงมือทำไปนะตรงจุดนี้มีมุมที่ดีนะอย่าไปฟังนะเสียงนกเสียงกาเยอะไม่งั้นเนี่ยคุณจะล่าช้านะคุณจะมึนๆงงๆเกิดขึ้นได้นะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเรามองเรื่องของ การงานบ้างนะฮะ ในภาพรวมแล้วเนี่ย ดาวประจำตัวเป็นอริต้องต่อสู้ฟันฝ่าแต่สุดท้ายจะได้ดีนะครับ ติดอยู่นิดนึงก็คือว่า ตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารเนี่ยมีมุมที่จะมีปัญหาถ้าคุณนั้นทำงานด้วยตัวของตัวคุณเองติดต่อลูกค้าด้วยตัวของท่านเองนะฮะ นะทำเองด้วยตรงนี้ไม่น่าห่วงแต่ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับอะไรลูกน้องบริวารต่อไปสั่งนู่นนี่นั่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะลูกน้องเนี่ยอาจจะงงงมึนมึนปั่นหัวคุณงงงอะไรแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาใจใส่กับบริวารนะเป็นสิ่งสำคัญในช่วงปัจจุบันนี้เขามีปัญหาปุ๊บรีบเสียบรีบแก้ไขรีบไปทำแทนนะเพราะคุณเป็นเจ้านายเนี่ยนะ ต้องทำนะไม่ทำไม่ได้นะฮะเป็นแบบนี้นะครับเรื่องของนะการเงินนะฮะเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้ดาวการเงินของท่านยังโคจรถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดที่จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไร ในช่วงนี้เบรก ละวางไว้ก่อนนะครับ อย่าใช้จ่ายเกินตัวนะเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย เป็นราศีที่นะช่างนู่นช่างนี่นะจะซื้อดีไม่ซื้อดีมันคุ้มค่าหรือเปล่าแต่พอดาวประจำตัวมาอยู่กับดาวมัวเมาไงมันแปลว่ามันมีโอกาสที่จะใช้จ่ายเกินตัวได้นี่คือสิ่งต้องระวังในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะเรื่องของความรักนะฮะณขณะนี้นะครับ ช่วงนี้จริงๆแล้วเนี่ยดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนเกี่ยวข้องความรักของท่านเป็นอริกดวงนะเวลาสื่อสารปฏิสัมพันธ์เนี่ยนะฮะมันอาจจะแบบว่าคุยกันจุกจิกหยุมหยิมได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยหายใจลึกๆนะ มีปัญหาเคลียร์กันซะนะมีมุมของการให้อภัยกันซะตรงจุดนี้เป็นผลดีแต่ถ้าใช้อารมณ์ในการวิวาทะปุ๊บเนี่ยนะมันจะมีแต่ทำให้ชีวิตคู่มีปัญหานี่คือสิ่งต้องระวังไว้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ที่ @ นะฮะ horomaster ครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ